ฮะ
ฉันรักความสะอาด แต่ว่าฉันไม่อาบน้ำบอกนึกว่าฉันรักความสะอาดแต่ว่าฉันไม่อาบน้ำ
ฉันคือพนักงานทำความสะอาด เออ เออ
แล้วฉันก็ มาบ่นว่า
ไม่สวย My work baby. ถ้าขึ้นสองรอบเลยเนาะหนึ่งรอบที่สามอันนี้
เออหลายค่ะนี่พูดแม่นี่
ขนาดว่าวันพุธ
ใครบ่ไปนอนเฮียนพ่อใหญ่ซะเมื่อคืนนี่ อยากไล่แล้วนอนกด เอิ้นแล้วบ่ได้ละเมอเว้าแหม
เอาแล้วคือคนละเมื่อว่าเขาเอิ้นคนคิดหลายเถอะ
บ่
คนมีความคิด
เอิ้นชื่อข่อยเนาะ
เออนั่น เขาเอิ้นว่าคนมีความคนคิดหลายคนมีความคิดมีแนวคิดในใจนั่นแหละ
เอิ้นชื่อข่อยแล้วข่อยตกใจเบิดข่อยฮะเด้ข่อยว่าจั่งซี้ล่ะ ไงได้นอน ที่แรกข่อยอยู่ที่แรก
คือบ่อน คือบ่ปลุกแล้วแว่แว่แว่โอป้าแว่แว่
บ่ เตะอั่นโต๊ะกินข้าวเรานั่งกินไก่เห็นบ่
อืม
เรานอนหน้าโทรทัศน์เด้เมื่อคืนนี่
เอาแล้วบ่เข้าไปนอนในเตียงติ
บ่ข่อยบ่ให้เลาเข้าไปนอนนำข่อยอยากไล่
เอาจะเอ็ดบาป <laughs> สัว
เอ้าข่อยเห็นเลานอนจั่งซั้นตลอดเดะยามข่อยไปนะอยากสีข่อยมาสีสีแล้วก็ออกมา เตะอั่นโต๊ะเรานั่งกินข้าวดังฮึ่มโลด ตื่นว่าซั้น เลาไปโซมาเลาเมื่อยเมื่อคืนนี่
ไปเปลี่ยนรถนี่บ่
ยายอันนี้บ่สมควร มัน
At my work baby.
ยายผู้เฒ่าบ่สมควรมานวด
ไผยายนี่
อืม
โอ้ย อั่นมานวดกับบัดเลยาเมื่อวานน่ะเข้าคู่นั่น อีลูกสาวน่ะแฮ่งมีแต่หม้องเจ็บ ขนาดแ
เออหม้องใดเลาเด้งขึ้นเด้งขึ้นแหม
ค่คมบีแข้งซื่อๆก็ แค่คมบีแข้งตั้งแต่รอบแรกน่ะแหม เออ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 อยู่หั้น ขึ้นหลังก็เอ๊อะบาดนี้ หวยกูเบิด เบิดแรง กูสินวดให้มึงแบบใดคอยกูก็นวดแล้ว มีแต่หม้องเอ๊อะเอ๊ะ